เอ๊ะครูนั้นจะทำอะไรให้กินนี่ ครูนั้นจะผัดดอกหอมใส่ ยอด ยอดข้าวโพด ใส่ไข่นะคะ ไข่นี่ปรุงรสเรียบร้อยค่ะ ใส่อะไรแล้วปรุงให้เรียบร้อยเลยนะคะ ใส่น้ำนิดนึงค่ะ สามฟองนะคะนี่แล้วก็ใส่กระเทียมค่ะเพื่อนๆ กระเทียมบ้านครูเยอะมาก ตอนนี้ครูตั้งกระทะเลยนะคะเนี่ย โอเคนะคะ เอาลงเลยนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้ เจียวกระเทียมเยอะๆนะคะ ดอกหอมนี่ก็ล้างหลายๆน้ำด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะเตือนนี้ต้องช่วยเกษตรกรนะคะ เราคนไทยด้วยกัน ขายถูกมากเลยเขาไม่ได้กำไรหรอกค่ะเขาทำให้เรากินเนี่ยคือว่า พออยู่ได้เนาะค่ะเนาะสงสารเกษตรกรค่ะ นี่แต่ข้าราชการเนี่ยแหละเงินเดือนไม่เพิ่มแต่ก็ไม่ลดอยู่แล้วใช่ไหมคะ ข้าราชการนี่กินภาษีประชาชนเด้อไปช่วยประชาชนซื้อได้นี่ ไข่นี่เขาปรุงรสแล้วเรียบร้อยค่ะสามฟองค่ะ ครูตีผสมกับเครื่องปรุงรสต่างๆเรียบร้อยค่ะใส่เกลือด้วยนะคะเกลือก็จะกำจัดสารพิษในอาหารนะพอดีครูมีผงสวงโฮด้วยครูก็ใส่ผงสวงโฮ กำจัดสารพิษในอาหารนะคะ คนก็ชอบว่าประชาชนงมงายเนาะไปซื้อหวยไปซื้อลอตเตอรี่อ้าวลอตเตอรี่นะโอเคอยู่รัฐบาลได้ ได้อะไรฮะ รัฐบาลได้ รัฐบาลได้ ภาษีก็เก็บได้เยอะตอนนี้ลอตเตอรี่เด้อแต่ว่าขายหวยใต้ดินน่ะเอ้าทำไมไม่ขจัดล่ะ มีใครทำได้เลย หวยใต้ดินน่ะก็มีแต่พวกนายทั้งนั้นแหละพวกที่มีเส้นทั้งนั้นแหละทำหวยใต้ดินเอาเทลงแล้วนี่ ก็หาว่าประชาชนงมงายนะคะเพื่อนๆประเทศไทยเอานายใหญ่ไม่เห็นไปทำอะไรเขาได้เลยคนที่ทำนะคะอันนี้กูเทผักลงไปเลยเด้อบึ้มเลยเด้อ นะคะนี่ ก็ว่าแต่ประชาชนงมงายซื้อหวยซื้ออะไร เอามันไม่มีอะไรจะทำเนาะ ใช่ไหมโควิดคนตกงานเต็มหมดซื้อหวยนี่แหละได้ช่วย เจ้ามือหวยก็รวยไปไม่รู้เป็นเสียภาษีให้ใครเลยเจ้ามือหวย แต่ลอตเตอรี่ก็โอเคอยู่เข้าเข้าเข้ารัฐบาลโดยตรงเนาะค่ะเนาะ นะคะครูก็จะผัดไว้อย่างนี้นะคะเพื่อนค่ะ นะคะ ลุงพลทำอะไรให้ก็ว่าลุงพลงมงายอีกลุกที่หลวงอีก พอเขาดังแล้วก็ว่าเขาลุกแต่ตอนเขามาทำใหม่ๆไม่เห็นมีใครมาฟ้องอะไรเขาเลย พอลุงพลดังก็มาหาว่าแกลุกที่ ทำพญานาคอะไรนะโอ้กูฟังแล้วกูอยากหัว ประเทศไทยนะขี้อิจฉากันอย่าไปหาอิจฉากันเด้อ คนก็ยิ่งตกงานอยู่ทำ YouTube ก็ได้เงินเด้อน่ะ ไม่รู้จะไปทำทำ YouTube ลุงพลเขาก็ได้เงินเด้อไปอิจฉา YouTube YouTube ดีๆเขาก็มี YouTube ที่ชอบด่าคนก็ไปจับไปจับรวด YouTube ชอบไปด่าเขาคำหยาบอะไรนะ YouTube ดีๆเขาก็น่ารักมีกัปตันด้วยไหมพวกกัปตันน่ะ กัปตันมีหมอมีอะไรที่เขาตกงานน่ะเขาก็ไปทำ YouTube นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวครูจะไปหาฝามาปิดก่อนเด้อ ครูลืมฝาปิด ผัดใส่ไข่นะคะนี่ ปรุงรสแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ รอให้เดือดเนาะ รอให้เดือดค่ะ พอดีมันจะยาวเดี๋ยวรอจะเดือดนะคะมันเริ่มสุกแล้วค่ะนี่ นะคะนี่ก็จะเริ่มสุกแล้วนะคะนี่เห็นไหมคะผัดดอกหอมใส่ไข่นะคะใส่ไข่สามฟองค่ะใส่ผักเยอะๆค่ะ คุณครู คุณครูอัน ไม่ใส่ไข่เยอะคุณครูชอบกินผักปรุงรสแล้วค่ะชิมแล้วค่ะอร่อยค่ะเมื่อกี้ค่ะ ท่านผู้ชมค่ะเห็นไหมคะนี่ ช่วยคนจนนะคะเด้อคนจนเขาชอบไปซื้อหวยเนาะค่ะเนาะซื้อลอตเตอรี่ใช่ไหม ไม่มีอะไรจะทำเนาะก็หวยก็ได้ลอตเตอรี่ก็ได้ ภาษีที่ รับเยอะที่สุดในประเทศใช่ไหมคะทำไม ภาษีก็คืนสู่รัฐบาลเหมือนเดิมนะคะนอกจากหวยใต้ดินค่ะ ลุงพลแกไปทำอะไรฮะไม้ตะเคียนไม้อะไรน่ะนะก็ไปก็ไปหาว่าแก แต่ก่อนก็ไม่มาจับแกได้พอแกดังก็จะหาเรื่องจับแกได้นะ คนไทยขี้อิจฉาค่ะแกก็เหมือนดาราเนาะมีเสน่ห์ แต่ก่อนยังไม่ดังก็ไม่มาจับเพราะคนมาหลายๆคนมาดูเยอะๆก็จะจับเขา โอ้ยกูละเงิดหลายประเทศไทยเนี่ยเพราะเขาดังแล้วสิจับตอนเขายังไม่ดังไม่เห็นไปจับเขาเลย อิจฉากันคนเขามีหม่องเฮ็ดหม่องอยู่เนาะโควิดนะมันมีหม่องหยังเฮ็ดได้งานอีหยังก็บ่มีได้โควิดนะ หาว่างมงายจังซั่นจังซี่โอ้ย คนก็งมงายอยู่แล้วล่ะประเทศไทยนะ น้ำคู่เด้อสุกแล้วสุกแล้วฉันสิยกไปกินก่อนเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ก็มีลาบปลาดุกน้ำค่ะมื้อนี้ค่ะน้ำพริกผักหลายๆค่ะผักอันนี้พร้อมโอเคนะคะมาเด้อมาเด้อ มากินผัดดอกผักรวมกับครูนะคะหวัดดีจุ๊บๆจ้า